เครือข่ายองค์กรงดเหล้าพร้อมผู้ที่รับผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ร่วมกันแสดงละครล้อเลียนการเล่นสงกรานต์ที่ไร้สติอนาจารทำลายประเพณีไทยก่อนที่จะยื่นข้อเสนอให้กับพลตรีสนั่นขจรประศาสน์รองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้แทนรัฐบาลเพื่อขอให้เพิ่มมาตรการในการลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุและการเล่นน้ำในประเพณีสงกรานต์โดยให้กำหนดมาตรการที่ชัดเจนภายในหกเดือนก่อนเทศกาลที่จะมาถึงในปีหน้าโดยเฉพาะการเล่นสงกรานต์ที่ไม่ปลอดภัยแล้วก็เป็นการยั่วยุอนาจารการกำหนดโซนนิ่งเล่นน้ำปลอดแอลกอฮอล์พร้อมกับเร่งมาตรการห้ามดื่มแอลกอฮอล์บนรถแล้วก็ท้ายรถกระบะให้จัดสรรแบ่งค่าปรับจากความผิดพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาสนับสนุนการทำงานของตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่
โดยทางเครือข่ายได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ช่วยให้ยอดผู้เสียชีวิตในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาลดลงเกือบร้อยละยี่สิบห้าค่ะพลตรีสนั่นก็แสดงความชื่นชมมาตรการที่นำเสนอพร้อมระบุว่าจะมีการเพิ่มมาตรการจับกลุ่มผู้ค้าเหล้าปั่นโดยจะเริ่มในทันทีเพราะว่าปัจจุบันมีเยาวชนที่เข้าไปดื่มแล้วก็เกิดเหตุตามมาเป็นจำนวนมากเพราะว่าส่วนใหญ่มักใช้เหล้าเถื่อนค่ะ